เก้ากะรัตสวัสดีครับ ผ่านยัง
เกินจุดสี่อะ
ล้อเหลือจุดสี่เหรอ วันนี้มาเกินเท่าไหร่อะ
ปอนด์สาม
ปอนด์จุดสามพิกัด
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้านี่โอเคไหม
โอเค
คุมมาทั้งหมดกี่โลได้ร้อยยี่สิบเก้า
ห้าหกกิโลได้
ห้าหกโล ก็ถือว่าประมาณนี้อยู่ตลอดใช่ไหมเวลาคุมอะ ซ้อมอยู่ที่ไหนอะครับ
ซอเทียนโพ
สอเทนโทของพี่ออสนะนะอ่าที่จังหวัด
ครับ กระบี่
แล้วเราคนจังหวัด
กระบี่เหมือนกัน
เราก็กระบี่เหมือนกัน ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหก
สิบหกปีอ่าช่วงหลังก็ดูยิ่งชกยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเนาะไฟต์ล่าสุดผลงานเป็นไงครับ
ชนะคะแนนนะ
ชนะใครเอ่ย
เจ้าพญาเพชรปต
ได้อาฉีดไหม
ได้
จริงเหรออ่าได้อาฉีดเกือบทุกไฟต์เลยเนาะ ได้อาฉีดมากสุดเท่าไหร่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นไฟต์นั้นต่อยกับ
เพชรศักดา
เพชรศักดาตอนนั้นได้เจ็ดหมื่นไฟต์แรกที่ชนะเขาอะเนาะ
ใช่
แล้วไฟต์สองก็ก็มาแพ้อืมอืมอืมตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหม
พอพลิกไป เรียนอยู่ครับ
ก็เรียนไปด้วยซ้อมไปด้วยแล้วเวลาซ้อมโอเคไหม
ใช่ โอเค
ไฟต์นี้ซ้อมมาได้กี่วันได้
สามสามอาทิตย์กว่าแล้ว
สามอาทิตย์กว่า เป็นมวยในรายการเนาะ ต่อยกับใครอะ
เดอะคอปไฟเตอร์มวยไทยครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างดูว่าเขาเป็นมวยอะไรยังไง
มวยเดินเตะ
มวยเดิน
ตีหน้าเนี่ย
ตีหน้าเขาดี แล้วมีอะไรน่ากลัวอีก
เดินอย่างเงี้ยเดินก็ไม่ได้
อ่าอาวุธอะไรน่ากลัวบ้างก็มีตีหน้าอย่างเดียว
ใช่
อ่าเคยต่อยกันไหมไม่เคยเนาะ
ตีหน้า ไม่
แต่ว่าเคยดูทงดูเทปมาแล้ว
ใช่
มั่นอกมั่นใจ
ไม่ใจ
วันนี้โอเคขอบคุณครับ